กระเจียวป่าค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ สวยงามค่ะนะคะ นี่เกสรของเขาเนาะนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ป้าบัวก็เข้าสวนก็รดน้ำที่ ข้าวโพดกับพริกที่ปลูกไว้แล้วก็มะละกอค่ะ บัว หิ้วน้ำรดเสร็จแล้วก็เข้ามาในสวนนี่มัน มาดูว่า ต้นอะไรตายต้นอะไรยังค่ะมาดู ก็ทุเรียนก็ตายไปหนึ่งต้นค่ะต้นต้นใหญ่เหมือนกัน ยืนต้นตาย ค่ะ เนี่ยค่ะต้นเท่านี้แหละยืนต้นตายแห้งตายไปเลย ค่ะ และอันนี้ก็คือต้นฝรั่ง ฝรั่งที่ป้าบัวซื้อมาต้นละห้าสิบบาท เป็นฝรั่งเพาะด้วยเมล็ดเนาะ นะคะเป็นฝรั่งแป้นธรรมดานี่แหละ ต้นมันก็จะสูง ก็เลยฟันค่ะฟัน ฟันลงเนี่ยค่ะ ฟันลง เพราะว่าเราจะเอา ทุเรียนค่ะเอาทุเรียน มายงชิดค่ะอันนี้ก็ให้เขาเป็นทรงพุ่มให้เขาเป็นพี่เลี้ยงกันเนาะให้เขาเป็นพี่เลี้ยงกัน เขาจะได้ไม่ แบบโดดเดี่ยวแบบ เจอแสงแดดเต็มๆ ก็อันนี้ก็ตัดแล้วก็จะเป็นทรงพุ่ม เป็นทรงพุ่มค่ะเป็นฝรั่ง เนี่ยค่ะ ถ้าไม่ห่อนี้ไม่ได้กินหรอกค่ะคุณผู้ชมมันจะแข็งจะด้านแตกไม่ไม่กินไม่ได้เลย ก็เราได้ปลูกแล้วเนาะก็ ตัดตอนแต่งไว้อันนี้เป็น มะยงชิดค่ะเนี่ยค่ะ มะยงชิด ก็ต้นก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะเพราะว่าตอนร้อนตอนแล้งนี่ก็แล้งปั๊มน้ำรถก็ มันก็ไม่ชุ่มชื้นค่ะเนี่ยค่ะก็ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละ อันนี้เป็นมัมเบอรี่ค่ะมัมเบอรี่ ต้นสูงยาวสลูดกิ่งยาวสลูดแล้วทีนี้ลูกก็เล็กนะ ลูกก็เล็กค่ะเนี่ยค่ะ พอเข้าสวนมาก็หลานๆก็เข้ามา กินค่ะเขาชอบกินกันก็ตัดค่ะคุณผู้ชมตัดค่ะ เนี่ยค่ะโดยมีดอันนี้ มีดอันนี้ทำจากใบเลื่อย ซื้อมา ร้อยแปดสิบบาทค่ะเนี่ยคมดีตัดได้แต่ไม้เนื้ออ่อนแบบนี้นะคะถ้าเป็นไม้เนื้อแข็งไม่ได้เขาจะอ่อนบี้ไปเลยนะคะ นะคะป้าบัวตัดเมื่อกี้นี่เอง ตัดเวลาเขาเป็นพุ่มขึ้นมาเขาก็จะแตกเอ่อลูกมาพร้อม พอสุกหลานๆเข้าสวนเสาร์อาทิตย์เขาก็จะได้เก็บกิน มินจูกับฟอร์จูนชอบมากผลไม้เปรี้ยวๆเปรี้ยวๆหวานเนี่ยค่ะ ลูกมันเล็กค่ะคุณผู้ชมลูกมันเล็ก ตัดไปแล้ว เนี่ยค่ะทุเรียนเนี่ยค่ะ ทุเรียนต้นนี้ก็ให้เขาได้ ดูดสารอาหารกินให้ได้เต็มที่นะคะ ปลูกไปตายไปค่ะ ปลูกไปตายไป ตายไปเรื่อยๆ ก็อันนี้ก็ฝรั่งอีกหนึ่งต้นค่ะป้าบัวตัด ตัดไปแล้ว ด้วยมีดอันนี้แหละค่ะ ตัด ให้เขาเป็น แตกขึ้นมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม แตกขึ้นมาจะได้ไม่สูงมาก เราก็จะได้ห่อได้เนาะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะลูกของเขาก็จะเป็นลักษณะนี้ ถ้าไม่ห่อมันจะไม่ได้กินเลยนะคะ นี่ค่ะ มันจะแตกแล้วก็มีหนอน เจาะอะไรเงี้ยนะคะ ให้มันมีไว้ติดสวนเราก็เข้าสวนมาถ้าเราห่อเราก็จะได้เก็บกินกับหลานเรานี่แหละค่ะ พอได้กินสามต้น ค่ะ อันนี้ก็เป็นทุเรียน เนาะ ก็จะได้ให้เขาได้ดูดสารอาหารได้กินสารอาหาร แล้วก็จะได้มีพี่เลี้ยง ไม่ได้เจอแสงแดดจนเกินไป อันนี้เป็นกล้วยไข่ นะคะ กล้วยไข่ก็บังแดด ดูดแสงแดดให้นะคะ ต้นทุเรียน มาด้านนี้ ด้านนี้ก็เป็น อันนี้ค่ะ ฝรั่งนะคะ ตัดแล้ว ตัดเมื่อกี้นี่เอง เข้าสวนมา ถ้าเอาหลานมาด้วยนี่ก็ทำไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าเขา วิ่งลัดหน้าลัดหลังเดินลัดหน้าลัดหลัง เขาก็ถามนู่นถามนี่ ก็เมื่อเขาเข้าโรงเรียนแล้วเราเข้าสวนมาได้ก็ทำอะไรได้บ้างนิดๆหน่อยๆก็ทำไปค่ะ เนี่ยค่ะ ตัด ตัดเพื่อ จะให้ทุเรียนต้นนี้ นะคะ ได้ดูดสารอาหาร ได้กินอาหารได้เต็มที่ค่ะ เนี่ยค่ะ ทุเรียนส้มค่ะ นู้นปลูกก่อน อันนี้ปลูกทีหลังก็เป็นส้ม นะคะ อันนี้ก็มัมเบอรี่ นะคะ ป้าบัวตัด เพื่อให้เขาเป็นพุ่มขึ้นมาจะได้ติดลูก เตี้ยๆ เด็กๆก็จะได้เก็บกิน นะคะ ประมาณนี้แหละค่ะคุณผู้ชมในสวน มีผสมผสาน มันก็ไม่ค่อยสมบูรณ์หรอกค่ะ เพราะว่าระบบรากเขาคงจะ ไม่ได้สารอาหารเต็มที่เนาะ เราก็ปั๊มน้ำลด ปั๊มน้ำลดไป เป็นฮอร์โมน เป็นยา เป็นอะไรเนี่ยก็ไม่ได้ ไม่ได้ค่อยได้ฉีด ปีนึงฉีดสองสามครั้ง มันก็ไม่คนังกับโรค ของเขาเนาะ โรคแมลงอะไรประมาณนี้แหละค่ะ นะคะ ด้านนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะเนี่ยค่ะ ก็รอฝนนี่แหละไถ ไถแล้วก็จะปลูกอะไรต่อไป ปลูก เพราะว่าผลไม้นี่เราก็ปลูกเป็นแถวเป็นแนวไปแล้วเนาะในใน เนี่ยค่ะในร่องเนี่ยมันก็ว่างอยู่ มันก็ห่างค่ะไม่ใช่ว่ามันว่างมันห่างค่ะเนี่ยปลูกอะไรก็ปลูกได้ค่ะปลูกพืชผัก อายุสั้นไว้กิน ก็ได้ค่ะ รอค่ะรอฝนนี่แหละ รอฝนรอไถ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชม คุณพ่อบ้านเปิดวิทยุเพลงเข้าไหมเนี่ย ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะกลัวเสียงเพลงเข้า